นู่นไงมันล่มเลย
เนี่ย
โอ
เออไป้ดูไหนได้ฟักใหญ่
มะขามยักษ์
อืมมะขามยักษ์
เรา
ที่เขาไปทำแช่อิ่มอะบอก
ใช่ใช่
อ๋อ
โอ้โห
แหมม
อืม
สูงพอไหม
ถึงว่ามันร่มนึกว่าใบมะขามหวาน
นู่นนู่นนู่น
สูงพอไหมสักฝักสิ
นู่นไหนอะ
ขึ้นได้นะพี่นะ
นี่ฝักนี่เบลอเลยหมอนี่
ไหนไหน โอ
โอ้โหเขากำลังเขาก็ห่วงของเขาเอง
้
ไม่หวงกินเอาเอาเด็ดไปเลย
ขอขอ เอาไปชิมฝักนึง
ได้เด็ดไปเลย
แล้วพี่
อ๋อ
เนี่ยมันยัง
จะไม่
อันนี้อันนี้
ไม่แก่นะ
เอาไปไว้ดองเหรอ
ที่เขาเขาไปดองอ๋อ
เอาไหม มันยังไม่แก่
จ้า
มันต้องใหญ่กว่านี้
อ๋อนี่นี่ขนาดยัง
ถ้ากินตัวนี้ก็เหมือนกินกับมะขามอ่อนที่มันมันยังเม็ดยังไม่เข้าคาย
อ๋อ อืมอืม
มันเพิ่งออก ปีนี้เยอะหน่อย
ลองลองไปชิมสักฝักนึงก็ได้
ได้ได้ได้
ว่ารสชาติมันเป็นยังไง
ฝักเตี้ยด้วยนะ จะเอาฝักอ่อนหรือฝักแก่
ต้นเตี้ยด้วยนะ
เอาฝักนี้ใหญ่หน่อยเอา
เอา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 ที่เราเอาถึงนั่นน่ะ
อืมเอาฝักสวยเลยอ่ะ
เออนี่แหละ
อ่าเนี่ยสวย
นี่
อืม
ถ่ายรูป
เดี๋ยวถ่ายรูป
มะขามยักษ์เอาพี่
เลย
ถ่ายรูป
ยืน
ถ่ายรูปที่เต้น
เอ้ยพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์หนุ่มหล่อ
ขายยัง
ถ่ายแล้ว
อ้าวอ้าว เอาพี่ฟัก
พอแล้วพอ ไปเก็บไป
เอาไปทำไปตำกินไหมแล้ว จะทำส้มตำก็ได้
พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไปเอาที่แถวแถวบ้านมี
โอ้ลูกกระฝักใหญ่เนอะ
เอาฝักนี้แล้ว
เออเนี่ยที่แบบมันโอ้สวย
อยู่ พอแล้ว
มันเป็นมะขามอ่อนอยู่เลยเนี่ย
ยังอ่อนยังไม่แก่
เดี๋ยวพอแก่แล้วเราค่อย
ต้นนะพี่ฟัง
เราค่อยมา
ต้นเขาให้มา
เหรอ
สวนไหนเขาให้กันเยอะ เพราะเขารู้เรารักต้นไม้
แล้วเรา ซื้อเอ๊ะที่ให้มาต้นมันขนาดไหน
ต้นเล็กเอง
เหรอ มันก็หลายปีแล้ว
หลายปีห้าปีแล้วสี่ปีแล้ว
อืม
สี่ปีแล้ว
สี่ปีที่โตขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อมีต้น
นั่นไงตะลิงปิงนะเธอนู่น
มีต้น อ้าว
เออจะลิงปิงด้วยไปเอาเลย
ไปไปไป
โอ้ยเดี๋ยว
พี่นั่งรอตรงนี้
อะไรกันตะลิงปิงตะลิง
อืม
จะลิงปิง
ปิง
เห็นอะไรสวยงามถ่ายเก็บไว้ก่อน
สวยมากเนาะ
อืมสวย มีราคา
นี่จานเขียวนี่โน่นต้นนู่นต้นนู่น
อะไรนะชื่ออะไรนะ
ใช่ไหมใช่จานเขียวไหมหรือนางกวัก
ใช่ใช่เสน่ห์จันเขียว
อืมอืมนู่น
อืม
น้องกระชายน้องกระชายดำ
โอ้โห เนี่ยนะกระชายดำ
นี่กระชายดำถ้าหน้าแล้งมันจะออกสีค้ำๆดำๆนี่มันเป็นฝนน้ำมันเยอะ
อืม อ๋อ
แต่นี่กระชายธรรมดาฮะ
ก้านมันน่ะนะ อ๋อก้านมันจะดำเหรอ
ใช่ ก้านมันจะดำ
อืมเนี่ย ดำอ๋ออันนี้อันนี้กระชาย
นี่กระชายธรรมดา
กระชายเหลือง
อืมกระชายที่เขาไปแกงกินนะ
อะไรที่ไม่มีก็จะมีที่นี่แหละ
อืม
เอาไม่ได้เลยเราไปเด็ดกินเลยนนไอ้ต้นมันนั่นแหละไอ้อะไรวะ
คะ
ม่วงหาว
ม่วงหาวมะนาวโห
มีไม่เยอะม่วงหาวอ่ะเดี๋ยวไป
อะไรที่ไม่
นี่ตรงนี้อีก
ดูตะลิงปิงไหนแล้ว
นี่ตรงนี้อีก
ตะลิงปิงไหนนะอืม
เนี่ยตะลิงปิงเนี่ย
ได้แต่ลิงปิงเก็บมาเลยไปแบบไปช่วยเก็บไป
เอา แม่มาไปวางไว้ตรงป้าป้อมก่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้แต่มันยังไม่เคยแก่นะไปเลือกที่ลูกโตๆเอา
อ๋อ
นู่น สามสีต้นนี่แหละ
สามสี่ต้น มีนิดหน่อย
โอ้ที่เด็ก นี่นี่นี่กำลังกินเลยนี่ นี่นี่นี่โตนี่
สลิป
นี่โตนี่นะกินยังไหวนี่
อืม ใส่ต้มยำก็อร่อยนะ
ใส่ถุงเอาถุงมาเปล่า
ใส่มือนี่แหละ
โอ้มือจะพอไปมือมีก็นั่นน่ะ
มือใหญ่
เนี่ยเนี่ย
มือใหญ่มือแหม่มอะ
มือใหญ่ค่ะ
เนี่ยแม่แปลถุงไม้นี่นี่ลูกโตนี่
มือใหญ่มือใหญ่
มันลงมันชอบกินนะมันมาทีมันเก็บเป็นถุงๆมันเก็บไปกินกัน
อืม
แจกหมด
อ๋อนี่ แอบอยู่ตรงนี้เอง อืม
อืม
เอาแต่ลูกใหญ่ลูกเล็กอย่าเอา
เอาที่ลูกใหญ่ๆลูกเล็กไม่ต้องเอา
เขาจะได้
มันลูกเล็กมันไม่หลอย
ลูกเล็กมันจะไม่เปรี้ยวนะ
อืม
ไป พอแล้ว
อืม
ได้ได้
พอมกพอมก
พอแล้ว กินกาแฟ อิ่มแล้วแล้วก็ได้สเต็ก อันนี้ watercress นะ
ใช่ ใช่
watercress
ไปไหนก็รู้สึกว่าจะมีแต่ของ
มีแต่ของ
บ้านยา
น่ากินทั้งนั้น โอเคค่ะ
บ้านยาเต็มก็เต็มหมดเมื่อวานก็ไปได้บอลแล้วแกงอะไรบอลเนี่ย
โอ้ยดู
บอลน่าจะพรุ่งนี้
เป็นหอบบอลไม่พึ่งเป็นหอบเมื่อวาน
พรุ่งนี้
ขันนั่นน่ะบอนนั่นน่ะ
คัน
คันเหรอแกแกแก
อืม
ก็มันเป็นบอลไทยไง
บอกไม่คันนะ
คันแกงบอนบอนที่แกงมันจะคัน
คันแต่ว่าเวลาเราแกงอ่ะ
อ๋อ เราต้องต้มทิ้ง
เออถ้าแกง
เขาต้องทำยังไงถึงจะไม่คันนะ เขาก็ต้องเขาต้องมี
ไม่รู้อะ
โบราณเขาแกงทิ้งแล้ว
วิธีการ อืม
คนสมัยนี้แกงไม่ค่อยได้แล้ว
เออ
ขั้นตอนเยอะ
จ้ะ
มันต้องมีวิธีการ
ป่ะเดี๋ยวไงก็
ที่ ไปก่อนนะ
กลับก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ